สวัสดีค่ะทุกคน DAILY'NEWCLEAR นะคะ วันนี้เราจะไปสิงคโปร์กัน สวัสดีค่ะทุกคน DAILY'NEWCLEAR นะคะ วันนี้เราจะไปสิงคโปร์กัน ของพลุงพลังมาก วันนี้เราจะไปสิงคโปร์กันค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน เซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ดอนเมือง ประตูที่แปดของพลุงพลังมาก เราจะไป ไม่รู้ทำอะไรกันก็ไม่รู้ เราแบบไม่ได้ออกประเทศมานานมาก เราก็เลยแบบตื่นเต้นมาก อันนี้เรามากับโรงเรียนค่ะทุกคน เดี๋ยวเรารอเช็คอินกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเช็คอิน คนเยอะมาก ตอนนี้ คนนี้กำลังมีปัญหากับ น้ำ <laughs> เพราะน้ำเข้าไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในดีกว่า เพราะว่าแบบตอนนี้น่าจะถ่ายไม่ได้แล้ว ตอนนี้ถ่ายได้แต่ว่าแบบตอนนั้นน่ะ เออเขาไม่ให้ถ่ายหรอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อย
ใช่จ้า
เราไปกินสตาร์บัคค่ะเป็นเด็กเออ ใช่เรารอคนอื่นด้วย เออไปกินสตาร์บัคกัน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มันเราเหนื่อยมาก เมื่อยมือ คือเราช้ามาก เพราะว่าตอนที่เราเช็คอินนะมีคนอินเดียเช็คอินช้า ช้าแบบช้ามาก เรารอประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้เช็คอินนะ แล้วตอนนี้เราเพิ่งได้เข้ามา อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเขาเรียกขึ้นเครื่อง ต้องไปแบบต้องไปรอหน้า gate แล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหลือเวลาครึ่งชั่วโมง แล้วเราอยู่ gate ไกลมาก เราต้องรีบไปแล้วค่ะทุกคน แล้วเราไปเจอกันตอนขึ้นเครื่องนะคะ เหนื่อย ตอนนี้ ถึง gate แล้ว gate ยี่สิบหก สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งหายเหนื่อย แล้วนี่ก็คือ flight บินของเรา เดี๋ยวเรา เราขึ้นเครื่องกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้ขึ้นเครื่องแล้วกำลังจะตรวจตั๋วแล้วก็ขึ้นข้างบน gate ยี่สิบหกตั๋วเสร็จแล้ว กำลังจะเดินขึ้นเครื่องแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออ vlog เต็มเลย vlog เต็มเลย เราเดินไปขึ้นเครื่องกันเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยแบบแบบว่า
Cabin crew for reseating at this time.
ตอนนี้นะคะ เราขึ้นเครื่องมาแล้ว คือเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สิงคโปร์เลยนะทุกคน บ๊ายบายทุกคนคะตอนนี้เราถึงสิงคโปร์แล้วค่ะ จะบอกว่าคนเยอะมาก แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปผ่านตมแล้วก็ไปเอากระเป๋ากัน ไปเจอกันตอนเอากระเป๋าเลยดีกว่า ไปกัน อันนี้คือลำที่เรามา โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราผ่านตมมาแล้ว แป๊บหนึ่งขอดูขออนุญาตดูกระเป๋าก่อน มีกระเป๋าตัวเองไหม คือจะบอกว่าตมสิงคโปร์อ่ะมันไปแค่คนไทยอ่ะมันผ่านได้เว้ย แต่ว่าคือมันจะมีประเทศที่แบบมันผ่านช่องอัตโนมัติได้เว้ย แล้วเราก็เป็นประเภทที่สามารถผ่านช่องอัตโนมัติได้เว้ย แต่แบบคือคนก่อนหน้าเราอ่ะเขาไม่ใช่คนไทยหรอก เขาติดน่าจะติดตมกันเป็นแถวเลยอ่ะเจอแล้วไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะ คือเขาติดตมไม่รู้ติดไม่รู้ว่าจะเรียกก็ติดตมได้ไหมแต่ว่าแบบเหมือนมันไม่ผ่านอุ้ยอันนั้นของเรากระเป๋าเราไปเอาก่อน <laughs> คือเอากระเป๋าก่อนอ่ะทุกคนเรามาต่อแล้วคนตะขอหน้าเราอ่ะเขาไม่ผ่านตมกัน คือเราไม่รู้มันเรียกว่าผ่านไม่ผ่านตมได้ไหมแต่ว่าแบบ คือเหมือนกับแบบมันผ่านช่องสแกนไม่ได้อ่ะเออมันผ่านเฮ้ยนั่นไง <laughs> เจออีกแล้ว คือเขาไม่ผ่านกันเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก คือเหมือนมันเป็นช่องมันช่องมันเป็นช่องผ่านแบบผ่านอัตโนมัติใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยถ้าแบบสแกนไม่ผ่านอะไรไม่ผ่าน ก็ต้องไปเจอเจ้าหน้าที่เว้ยแล้วคนก่อนหน้าเราอะไปเจอกันแบบ เหมือนเป็น เอฟ ซี เจ้าหน้าที่ไงไม่รู้อะแต่ว่าเราก็คือผ่านคือตอนที่เขาให้เราสแกนหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอะเชื่อว่าทุกคนใจเต้นหมดเพราะว่าคนก่อนหน้าเขาแบบไม่ผ่านกันยกทีมเลยอะเอางี้ดีกว่า ตอนนี้เราผ่านแล้วแล้วเราก็ได้กระเป๋าแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามากินข้าวนะคะ มื้อแรกของเราก็คือหม่าล่าคือที่ไทยก็มีไม่รู้จะกินทำไม กินทำไมก็ไม่รู้เขาอะให้เงินมาสิบดอลลาร์แบบเหมือนประมาณมื้อนึงอะให้ประมาณสิบดอลลาร์ใช่ป่ะแต่ว่ามื้อนี้เรากินไปสิบสี่ดอลลาร์ค่ะเป็นไงอื้อหือพูดอยู่ควันขึ้นเลยเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงมื้อนี้เรากินมาสิบสี่ดอลลาร์ถ้าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทมั้งเมื่อกี้เราหาแบบค้นหาดูก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเราคิดว่ามันก็น่ากินนะโอเคค่ะทุกคนเรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราได้ของฝากเพิ่งถึงเพิ่งวันแรกได้ของฝากแล้วอะเพิ่งวันแรกได้ของฝากแล้วเออเราทำอะไรต่อไม่รู้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักเลยดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย ตอนนี้เรามาที่พักแล้วค่ะ
ไปเร็ว
เรามาที่พักแล้ว เรามาที่พักแล้ว
อยากนอนอ่ะ
เรามาที่พักไม่ใช่ ทุกคนจะนอนอย่างเดียวเลย
พี่นิวแต่งหน้าก่อน
อ้าว เฮ้ยเออว่ะลืม เอาที่ต้องมีคีย์การ์ดปะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอีกแล้ว สวัสดีกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังเดินไปรถไฟฟ้านะคะ หลังจากที่เรา เราเก็บกระเป๋าเสร็จ คือจะบอกว่าคลิปเนี้ยมันมีเพียจะไม่ค่อยได้ดูแบบดูมองกล้องนะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ต้องเดินเยอะมาก มันเป็นคลิปที่แบบ แทบ คือต้องเดินอะเออ มันต้องเดินอะมันก็จะมองกล้องไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้น เนี่ย ขนาดพูดยังไม่ได้มองกล้องเลยโอเคงั้นเราไปเจอกัน ที่ไหนก็ไม่รู้สักที่นึงอะเออ สักที่นึงอะไม่รู้บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เรากำลังจะข้ามถนนนะคะ ซึ่งมันร้อนมาก ร้อนมาก ไฟเขียวแล้ว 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 เราข้ามถนนแล้วทุกคน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆ เรามาสิงคโปร์อ่ะ เรา เรามาเรียนนะ เราไม่ได้มาเที่ยว แต่ว่า เราเรียนสามชั่วโมง เที่ยวสามปี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างแล้ว ห้างอะไรไม่รู้ ห้างอะไรวะ โอโอช็อปอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ เออทำไมปากไม่เท่ากัน เราจะไปเดินช้อปปิ้งกัน แล้วกระเป๋าที่เราสองคนอยากได้ก็คือ นี่เป็นไง เออ ไปแล้ว ไปซื้อกันทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราช็อปเสร็จแล้ว เราได้ ชาลีมา แล้วเราก็ซื้อแบบ อะไรก็ไม่รู้มา เพื่อแบบเป็นของฝากให้คนอื่น คือตอนนี้รอเวลาเข้านัด เข้านัดประมาณหกโมงครึ่ง ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งเหลือเวลาชั่วโมงนึง ถามว่าจริงๆเราอยากเดินไหม เราอยากเดินนะ แต่ว่ามันไม่ไหวแล้ว เราเดินจนแบบ
ไม่คือใจเราอะมันไหวแต่
เออแต่เท้ามันไม่ไหวแล้ว
แต่เท้าเราอะมันไม่ไหว
เหนื่อย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ไปดูเชไปดูเราไปดูอะไรนะ โชว์มารีน่าที่ไหนก็ไม่รู้ เราจะนั่งรถไฟไป ไปดูกันทุกคน
往最前或最后的车厢上车。
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างมารีน่าหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ เรากำลังจะไปดูโชว์ ซึ่งเรามาเรามาเรียนนะ จริงๆเรามาเรียนนะ แต่ว่าเรามาเรามาแต่ห้าง มาแต่ห้างจนแบบ มาเรียนเหรอเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรา เราไม่ได้มาเรียน เราไปดูโชว์กันดีกว่าทุกคน นั่นแหละทุกคนจบไปแล้วสำหรับวันแรก
ตายค่ะ
เหนื่อยมาก
ถึงพ่อจังเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สอง เราอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัว น่าจะไปเล่นที่ เราจะเล่นที่ไหนนะ เราจะไปเล่นที่ไหนนะ Universal Studios ค่ะทุกคนตอนนี้เราจะมากินข้าวกันก่อน
ข้าว
ที่แรกนะคะ เป็นที่ไหนก็ไม่รู้มันเหมือนเยาวเออมันเหมือนเยาวราชมากวัดอะไร
พระเขี้ยวแก้ว
วัดพระเขี้ยวแก้วทุกคนเป็นที่แรกที่เรามา ซึ่งแบบบรรยากาศมันสวยมากเลยนะ มันเป็นบรรยากาศแบบจีนมาก ตอนนี้เราจะไป Universal กันแล้วค่ะทุกคน
อุ้ยโทรศัพท์เกือบร่วง
ไป Universal กัน
อารมณ์แบบภูเก็ตไทยเลย
คือ คืออยู่สิงคโปร์อะเราอะเป็นทริปที่แบบ เดินเยอะมาก เราเดินกันแบบเออแต่สิงคโปร์เขาเราว่ามันเดินได้นะแม้กระทั่งตอนกลางคืนอะมันก็ยังเดินได้เว้ยคือมันมันไม่ได้มันเปลี่ยวแหละแต่ว่าแบบมันเหมือนมันคือมันเปลี่ยวแต่มันก็ไม่ได้แบบไอ้นี่ขนาดนั้นอะมันเดินได้เว้ยสิงคโปร์คือแบบแนะนำให้มามาก โอเคค่ะทุกคนวันนี้คือแบบอยู่ Universal ทั้งวันเลย อยู่ตั้งแต่คนแบบเริ่มเริ่มมากันตอนนี้คน เริ่มออกแล้วทุกคนมาเริ่มน้อยแล้ว คือวันนี้เราอยู่ Universal ทั้งวันเลยเราก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะเราเล่นอย่างเดียวเราเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากลับจาก Universal แล้วเราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้ว คือเราก็จะไปอะไรอะไรอะไร The Bay The Bay สักอย่าง เราก็เออใช้หน้าอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ คือวันนี้ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าเล่นอย่างเดียว เล่นเราก็แบบเหนื่อยมากแล้วก็กินแล้วก็แบบ ตอนนี้กำลังขึ้นรถไฟฟ้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ Gardens by the Bay นะคะ มันสวยมากเลยอะ
เราเราไปอยู่ใกล้ๆวงกลม
คือเดี๋ยวเขาบอกคือไกด์บอกว่าแบบมันจะเป็นมันจะมีการแสดงตอนทุ่มสี่สิบห้าซึ่งตอนนี้มันประมาณ หกโมงครึ่งเราก็เลยต้องมาจองที่กันก่อน อีกห้านาทีนะเอ้ยไม่ใช่อีกสามนาทีการแสดงจะเริ่มแล้ว ฝนตกจบจบจ้าจบคือแบบมาทั้งทีพรุ่งนี้กลับแล้วก็คือฝนตก ตอนนี้นะคะดูเสร็จแล้ว ฝนตก กำลังมองทางลงบันไดอยู่ เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ที่พักดีกว่าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราข้ามทางมาลายอยู่แล้ววันนี้เป็นวันที่สามแล้วค่ะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็จะกลับกรุงเทพแล้วแต่ว่าเราก็จะกลับกรุงเทพเลยประมาณ เขาให้ไปสนามบินประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งเออประมาณนั้นอะอยู่สิงคโปร์เดินเก่งมาก แล้ววันนี้เราจะไปเรียนกัน คือเรียนสามชั่วโมง เที่ยวสามวัน我要西瓜，西瓜，
瓜子啊，
对，芒果有吗？
芒果啊，
啊，芒果
芒果可以吗？
可以，
谢谢你啊。
谢谢。 <laughs> เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไป เรียนภาษาอังกฤษกัน เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รอคอยเลย เออครูชิลมาก เราไม่ได้อยากเดินเลยค่ะ เราอยากมาช้อปปิ้ง แต่ว่าเรียนเสร็จแล้วก็จะไปช้อปปิ้งกันอีกแล้ว
Is it ex- expandable? Does, does this stretch?
ตอนนี้นะคะ ปากซีดแล้ว เราเพิ่งเลิกเรียน คือเรากำลังจะไปทานข้าวนะคะ เราเรียนกับ teacher ซึ่ง teacher น่ารักมาก teacher แบบ เขามีพลังทุกอย่างอ่ะ เขามีพลังแบบ เออตามอารมณ์เขาไม่ทัน คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็แบบอะไรอย่างเงี้ย ดูรถด้วย เออ เราจะไปกินข้าวกันทุกคน แต่ว่าถามว่าเรากินไหม เราไม่กินค่ะ เราจะไป เราจะไป Pop Mart ค่ะทุกคน เพราะว่าห้างที่เราไปเนี่ยมันมี Pop Mart ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้างแล้วค่ะ คือเมื่อกี้เราไปแบบไปเดินซื้อของมาเราได้ Pop Mart Pop Mart มา แล้วเราก็ได้ชานมไข่มุกมาใช่ไหม ตอนนี้เราออกจากห้างแล้วนะคะ เรานั่งรถไฟฟ้ามา ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนต่อ เราจะไปไหนต่อ เราจะไม่ใช่ จะไปไหนต่อนะ อ๋อ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แล้วทุกคน เออข้างนอกคนไม่มีเลยอะ เราไม่น่าจะได้ถ่าย แต่ไปถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะ
What the dog doing?
ตอนนี้เราถึงสนามบินแล้วนะคะ ไม่อยากกลับเลยอ่ะ อยากอยู่ต่อ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้กลับอุ๊ยเราก็ยังไม่ได้กลับหรอก เราก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็จะไปกินข้าวกันก่อน งั้นเราไปเจอกันตอนที่กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็เราขึ้นเครื่องเลยละกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราใกล้จะเช็คอินกลับประเทศไทยแล้ว ใช่ ไม่อยากกลับเลย ตอนนี้เราก็คือรอกระเป๋าอยู่
เป็นสามวันที่เร็วที่สุดมาก
เออมันถามว่าเร็วอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้อะ
หนูก็อยากกลับอ่ะ
คือแบบตอนนี้เรากำลัง รอกระเป๋าแล้วก็เมื่อกี้เราไปทำ
อยากเอาพาสปอร์ตไทย
tax refund มา เดี๋ยวเราไปเจอกันในข้างใน gate ดีกว่า ทุกคน ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบหกนะคะ เป็นเวลาสิงคโปร์ แต่ถ้าเป็นเวลาไทยก็จะประมาณทุ่มห้าสิบหกอะไรประมาณนั้น เราเข้า gate มาแล้ว เข้าผ่านตมมาแล้ว ตอนนี้ก็คือช้อปปิ้งค่ะ คือตอนนี้เรามาสไลด์เหรียญเพราะว่ามันใช้เหรียญแลกกับเป็นเงินไทยไม่ได้ เราก็ต้องแบบมาใช้เหรียญให้หมด แล้วพอเราใช้เหรียญให้หมดปุ๊บแม่งก็ไม่พอ เหรียญก็ไม่พออีก โอเคงั้นเราจะไปใช้เหรียญกันทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ประตูขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันเพิ่งแบบสามทุ่ม ถ้าเวลาสิงคโปร์ประมาณสามทุ่มสี่สิบประมาณนั้น เออ ซึ่งเขาจะเรียกขึ้นเครื่องประมาณ สี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งรอไปนะคะ คือจริงๆแต่ว่าสิงคโปร์อะ คือแบบปกติประเทศไทยอะ เวลาเรากลับ เวลา เวลาเราเข้า ด่าน เราจะต้องแบบผ่านตมผ่านด่านตรวจใช่ไหม แล้วถึงจะผ่านเข้ามาแล้วทุกอย่างก็จะสบาย แต่สิงคโปร์ไม่ใช่สิงคโปร์จะผ่านตมก่อน แล้วก็จะทำอะไรก็ทำไป แล้วสุดท้ายเราก็จะต้องมาตรวจสัมภาระตอนสุดท้าย เออ นี่คือสิงคโปร์ ค่ะ เออ ขาไม่ไหวแล้ว ไป ตอนนี้ลงจากเครื่องแล้ว เราก็ผ่านตมแล้ว แล้วก็รับกระเป๋าแล้ว แล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ซึ่งเราไม่อยากกลับเลย เราอยากอยู่สิงคโปร์ เรารู้สึกคิดถึงสิงคโปร์มากเลย มันเป็นสามวันที่ผ่านไปเร็วมากเลยอะ